จากหยิบจากกล่องมาให้ดูกันเลยทีเดียว
ไหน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 
นี่ได้เลยครับ นี่ผมเอียงให้ดู
โอ้โห
นี่นะครับ มาให้ดู
อลังการ
นี่คือของใหม่ๆซีลจากโรงงานเลยนะครับ เราขอที่ว่าเป็นงานงานแกะกล่อง ตัว Lestilo
และนี่ก็คือ รุ่นใหม่ล่าสุดนะคะ รุ่น Lestilo ทู ค่ะ
ใช่แล้ว อ่าขอแกะพลาสติกก่อนนะครับ
โอ้
นะครับคาร์ซีทตัวนี้ก็ผลิตที่เมืองนาโกย่านะครับจังหวัดไอชิประเทศญี่ปุ่นเหมือนเดิม
ค่ะ ประเทศญี่ปุ่น
นะครับ
อุ้ยสีสวยมากเลยอะ
นี่ครับ มาดูแพ็คเหมือนคู่กันทั้งสองอันนะครับ
อันนี้คือแถมใช่ไหมพี่ซัน หรือว่าซื้อเพิ่ม
นี่ครับก็คือ อาตัวนี้ให้มาเลยครับ แถมมาเลย
เอาให้ไปเลยด้วยอะ
คืออย่างนี้ก่อนจะบอกคือถามว่าตัวนี้นะครับ Lestilo สองเนี่ยพัฒนาต่อจาก
ค่ะ
Lestilo หนึ่งอยู่สามจุดสำคัญ ข้อแรกคือหนึ่งม่านบังแดด
อืม
นะครับซึ่ง Lestilo หนึ่งนะครับเราจะของเราจะไม่มีม่านบังแดด ข้อที่สองคือนี่ครับแล้วรองบ่ากันลื่นนะครับ ซึ่งตัวนี้จะมีหนากว่ารุ่นเดิมอีกเท่าหนึ่งเป็นสองเท่า
ค่ะ อืม
แล้วข้อสามก็คือว่าตรงส่วนนี้ครับที่ support สะโพกของน้องเนี่ยนะครับจะยาวรุ่นเก่าจะยาวถึงแค่ประมาณขนาดนี้รุ่นนี้จะยาวขึ้นประมาณเกือบสองนิ้ว
ค่ะ
นะครับสองตัวนี้ที่ยาวขึ้น
อืม
แล้วก็มีสองสีเท่านั้น สีดำล้วนคือคุณพ่อบางคนเนี่ยเขาบอกว่ายังไงขอสีดำสีดำอย่างเดียวเลยได้ไหม
อืมอืม
ซึ่ง เราก็เลยเอารุ่นนี้เข้ามาตามใจคุณพ่อสายซิ่งเลยชอบแบบสีดำล้วน
อ่า
นะครับเป็นดำล้วนดำเมี่ยมเลย
ค่ะ
ครับตัวนี้คือเป็นสีน้ำตาลแล้วก็มีคาดดำสลับกับดำตัวนี้นะครับเป็น รีแมนรุ่น Lestilo สองซึ่งผ่านมาตรฐานความปลอดภัย ยู เอ็น อาร์ สี่ สี่ทับศูนย์สี่ Universal จากทวีปยุโรปที่ผมบอกไปว่าญี่ปุ่นนะครับใช้มาตรฐานความปลอดภัยคาร์ซีทจากยุโรปเป็นเป็นเป็นตามกฎหมายของเขาเลย
ค่ะ อืม
ถ้าคาร์ซีทไม่ผ่านมาตรฐานความปลอดภัยตัวนี้จะไม่สามารถวางขายที่ญี่ปุ่นได้ และรีแมนของเราก็พัฒนาคาร์ซีทเพื่อให้สอดคล้องกับความปลอดภัยตัวนี้จุดเด่นของเขาคือหนึ่งก็คือมีรูระบายอากาศรอบด้านครับด้านหลังและด้านข้างขนาดใหญ่
อืม ค่ะ
เหตุผลก็เพราะว่าอะไรครับการที่คาร์ซีทจากประเทศญี่ปุ่นจะได้เปรียบจากประเทศอื่นๆนะครับเรื่องของการระบายอากาศเพราะประเทศญี่ปุ่นร้อนครับ หน้าร้อนของญี่ปุ่นเนี่ยร้อนเกือบเกือบสี่สิบองศาเลยใช่ท้อร้อนเหมือนเมืองไทยปุ๊บใช่ไหมครับถ้าถ้าน้องนั่งคาร์ซีทแล้วรู้สึกว่าเหงื่อออกมันเหนอะหนะเหมือนเราเหงื่อออกเราก็รู้สึกไม่สบายตัวแต่เราไม่รู้บางทีแบบทำไมน้องนั่งคาร์ซีทแล้วร้องไห้บ่อยจังนะครับก็คืออาจจะเพราะเรื่องเรื่องการระบายความร้อนไม่ดีเรื่องของหน้าเราเกิดการผดผื่นหรือ support ต่างๆไม่เหมาะสม
อะ ค่ะ อืม อืม
แรกเกิดนะครับก็ปรับคาร์ซีทปรับที่ตำแหน่งตัวนี้นะคันโยกตรงนี้แรกเกิดนะครับปรับที่ตำแหน่งตัว R
ค่ะ
และเป็นการยึดหันหน้าเข้าหาเบาะนะครับใช้ได้ตั้งแต่แรกเกิดหันหน้าเข้าหาเบาะได้ถึงหนึ่งขวบเป็นคาร์ซีทกรุ๊ปศูนย์บวกและหนึ่ง
อืม
นะครับศูนย์บวกคือใช้ตั้งแต่ขวบปีแรก
อืม
กรุ๊ปหนึ่งก็คือเรียกว่ากรุ๊ปตั้งแต่หนึ่งถึงสี่ขวบ
อืม
แต่สำคัญสุดคือเรื่องส่วนสูงครับก็คือเหมือนตัวเดิมเลยครับเหมือนตัวนี้ที่อัพ
ค่ะ อ่า
ที่ให้ดูส่วนสูงน้อยเป็นสำคัญก็เพราะว่านี่ครับอันนี้ปรับไปที่ตำแหน่งหนึ่งแล้วนะครับ พนักพิงศีรษะปรับได้สูงสุดคือหนึ่งร้อยห้าเซนเมื่อปรับพนักพิงสูงสุดแล้วถ้าศีรษะน้องยังอยู่บริเวณพนักพิงศีรษะเวลาเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาจะมีส่วนหมอนพิงศีรษะเนี้ย support ศีรษะน้องถามว่าตัวนี้เมื่อเทียบกับ Ready Up แล้วแตกต่างกันอย่างไรบ้างนะครับ คือฟองน้ำของเขานะจะนุ่มคือ Memory Foam มีความหนาประมาณเกือบเกือบหนึ่งนิ้วนะครับและด้านข้างของตัวคาร์ซีทเองนี่นะครับมีการบุโฟม พี ยู ถามว่าตรงเนี้ย
อืม
คุณพ่อคุณแม่ทุกคนต้องมาจับคาร์ซีททุก จับดูนุ่มไหมสัมผัสดูนุ่มไหมผมจะบอกว่าถ้าอยากดูนุ่มไม่นุ่มจับตัวนี้ได้นุ่มแน่นอน
อืม
ซึ่งตัวนี้นะครับจุดเด่นของเขาเนี่ยเยอะมาก Memory Foam ขนาดใหญ่มีบุฟองน้ำ พี ยู ด้านข้างลำตัว
ค่ะ
ผ้าที่ใช้เป็นผ้าตะข่ายสามมิติ
มันก็จะเย็นเย็น
ซึ่ง เรียนพยายามคุยกับลูกค้าเสมอว่าโอเคคาร์ซีทที่ดีแล้วต้องมันต้องนอกจากปลอดภัยแล้วเนี่ย
อือหือ
ต้องระบายอากาศได้ดี
อืม
คาร์ซีทโอเคแบรนด์ยุโรปแบรนด์อเมริกามันปลอดภัยแน่นอน
แต่มันร้อน
ใช่แต่เหตุผลก็คือว่าประเทศเขาอะความร้อนหน้าร้อนเขาเนี่ยยี่สิบกว่าองศาไม่เกินสามสิบใช้คาร์ซีทตัวแรกที่ผมใช้แล้วกันเป็นแบรนด์ยุโรปผมอะคาร์ซีทตัวนั้นเนี่ยไม่รู้เป็นผ้าดูดความร้อน
อ๋อ
พอน้องยิ่งนั่งปุ๊บแล้วเหมือนแบบยิ่งอุ่นเนี่ยมันยิ่งดูดความร้อนน้องนั่งเหงื่อแตกข้างหลังเนี่ยชุ่มไปหมดเลยอันนี้ราคาก็เป็นมิตรครับราคาตั้งอยู่ประมาณนะหมื่นหมื่นกลางๆนะครับหมื่นกลางๆเดี๋ยวดูรอดูโปะได้กล้าพูดเลยไปไฮไลท์ของเขาเลยหมอนชิ้นนี้ครับจะมีหมอนชิ้นนี้
อืม อือหืออือหือ
คอย support ศีรษะน้องคอน้องผมเรียกว่าเป็นหมอนช้อนคอน้อง
อืม
เวลาน้องนอนไปแล้ว คอจะไม่พับการที่น้องเนี่ยศีรษะน้องไม่อยู่ใน pocket ผมเรียกว่าตรงนี้ว่า pocket แล้วกันนะครับ
อืม
ถ้าไม่อยู่ในบริเวณนี้เวลาเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาจะไม่มีอะไร support ศีรษะน้อง
อืม
การที่ช้อนน้องไว้เหตุผลหลักคือหนึ่งรักษาศีรษะให้น้องอยู่บริเวณตรงนี้
อืม
อยู่บริเวณนี้เลยคือเพราะเกิดอุบัติเหตุปุ๊บใช่ไหมครับ
ค่ะ
มันสามารถขยับเขยื้อนได้น้อยขยับเขยื้อนได้น้อยแล้วเนี่ยน้องก็จะปลอดภัยเวลาเกิดอุบัติเหตุอันนี้ก็เป็นฟองน้ำฟองน้ำตัวนี้
โอเค
นะครับดูเป็นฟองน้ำเรียบๆไม่นะครับนี่ทำเป็นสามเหลี่ยมนะครับ
อ๋อใช่ใช่ใช่เป็นสามเหลี่ยม
เหตุผลก็คือเขาพยายามออกแบบคาร์ซีทให้ถูกหลักสรีรศาสตร์
อืม
เด็กแรกเกิดทุกคนไม่สามารถนั่งได้สรีระของน้องเขาจะเริ่มนั่งได้นะครับก็ตอนเกือบเกือบหกเดือนไปแล้ว
ค่ะ
ใช่ไหมครับครับเขาบอกว่าออกแบบคาร์ซีทมา เขาออกแบบคาร์ซีทมาดูเหมือนนั่งนะแต่จริงๆแล้วไอ้ฟองน้ำชิ้นนี้นี่แหละที่ทำให้น้องนั่งคาร์ซีทแล้วอะนั่ง
อืม
demand คาร์ซีทแล้วแล้วขนาดเหมือนกึ่งนั่งกึ่งนอนเพราะตรงเนี้ยส่วนที่
อืม ค่ะ
support หลังกับลำคออยู่บริเวณนี้เป็นชิ้นเป็นชิ้นแทบจะเป็นชิ้นเดียวกันเลยแค่มีตรงนี้ยกขาขึ้นมาแค่นั้นเอง
อื
ทุกชิ้นสามารถถอดซักได้
ทุกชิ้น
ซักมือได้ ซักเครื่องได้ แต่ซักเครื่องต้องใช้ตะข่ายถนอมผ้า
โอ้ดี ค่ะ
สำคัญที่สุดห้ามตากแดด ถามว่าทำไมห้ามตากแดดล่ะ
อ้อ
เหตุผลก็คือว่าผ้ายิงกาว
ทำไมอ่ะ
นะครับ อาจจะฟองน้ำอยู่ข้างใน
อ่าฮะ
การที่เราไปตากแดด มันจะเป็นการทำลายกาวที่ยึดผ้ากับฟองน้ำไว้
นี้
ตากในร่มเขาใช้วิธีการผึ่งลม ซึ่งผมบอกเลยถ้าตาก
อ่าผึ่งลมผึ่งลมอืม
พยายามซักมันธรรมดานะครับ แล้วก็ผึ่งลมสักประมาณอีกสักสองสามวันมันจะแห้งเสาร์อาทิตย์ก็พาน้องไปเที่ยวใหม่ได้
อืม
แต่ปกติปกติคาร์ซีทนะครับ ไม่ต้องซักทุกอาทิตย์ เมื่อเลอะค่อยซักหรือประมาณสักเดือนละครั้งค่อยซักก็ได้ เพราะเราไม่ได้ใช้คาร์ซีททุกวันอยู่แล้วเนี่ย
ค่ะ สรุปเลยก็คือมีสิ่งที่เพิ่มเติมขึ้นมาสามอย่าง
สามอย่างครับ
นั่นก็คือ
ก็คือนี่ครับ อ่านี่ครับ เบาะ support ที่ยาวยิ่งขึ้น
อ่า
นะครับ เบาะ support ทรงใหม่ยาวยิ่งขึ้น
ยาวยิ่งขึ้น
ข้อสองรองบ่าที่หนาขึ้นหนาขึ้นอีกเท่าหนึ่ง
อ๋อค่ะ
ข้อข้อสามก็คือม่าน นี่ครับม่านบังแดด
มีแถมให้ด้วย
นี่แถมมาให้เลยก็คือของแถมเราแถมมาให้จากโรงงานมาเลยครับ